คนนั้นเนี่ยนะเขาคบกันแล้วแหละ
ま、ま、ま。
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ I Love Japanese My Days
I love Japanese. 和歌子です。
วันนี้เราจะมาสอนคำแสลงภาษาญี่ปุ่นที่ใช้บ่อย ก่อนอื่นเรามาดูคำแรกกันเลยดีกว่า นั่นก็คือคำว่า
タピる。
ทาปิรุคำที่ใช้บ่อยมากเลยนะ แปลว่าอะไรดีคะ
タピオカを飲む。
ดื่มชานมไข่มุกนี่เอง ชานมไข่มุกนะคะ ภาษาญี่ปุ่นจะพูดว่า
タピオカ。
ทาปิโอกะทาปิโอกะใช่ไหมโนมุแปลว่าดื่ม เพราะฉะนั้นก็คือแปลว่าดื่มชานมไข่มุก แต่มันยาว เขาก็เลยย่อเป็น
タピる。
ทาปิรุน่ารักมากเลย
<laughs>
เพราะว่าเวลาอะไรที่มีรุเนี่ยมักจะเป็นคำกริยาใช่ไหมทาปิรุตัวอย่างเช่น
今日は友達とタピった。
วันนี้ดื่มชานมไข่มุกกับเพื่อนมาเคียวโทโมดาจิโตะทาปิตะทาปิรุเปลี่ยนเป็นทาปิตะ
うん。
ซึ่งเป็นรูปอดีตนี่เองนะคะคำต่อไปคือคำว่า
ใช่ PM
เปียง อันนี้อธิบายลำบากให้ดูรูปเลยละกัน เป็นรูปเหมือนเอโมจิที่เป็นตาอย่างเงี้ยแบบ
ใช่ค่ะ
<laughs> ไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่เนาะทำตาแบบน่าสงสารนะอย่างเช่นว่าเพื่อนนัดกันไปเที่ยวไปคาราโอเกะกันหมดแล้วเราไปไม่ได้คนเดียวใช่ไหมเราก็ส่งตัวเปียงไป
อืม ใช่今日行けなかった PM。
วันนี้ไปไม่ได้ วันนี้ไปไม่ได้นะเปียงคำต่อไปนะคะ นั่นก็คือคำว่า
Now.
now คำนี้ไม่ใช้บ่อยมากเลยอะ
うん、私もよく使います。
นะคะ now มาจากภาษาอังกฤษคำว่า now นี่เอง
Now.
N O W now ที่แปลว่าตอนนี้ใช่ไหม เวลาเราพิมพ์เมสเสจหาเพื่อนหรือว่าบางทีโพสต์ทวิตอะเช่นเราบอกว่าชิบูย่า
อืม
now
ชีวิต <laughs> ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แปลว่าตอนนี้อยู่ชิบูย่า
อืม
now ในที่นี้แปลว่าตอนนี้ ตอนนี้ทำงานอยู่ชิโกโต now ใช้ง่ายมากเลยอะไรก็ได้ now คือตอนนี้ทำอะไรอยู่สักอย่าง ตอนนี้อยู่ที่ไหนสักที่ใช้ได้เลยนะคะ
ค่ะ
คำต่อไปคือคำว่า
ริ
ลิสั้นมากเลยเนาะ
<laughs> ใช่ค่ะ
ลิจะมีความหมายว่า
了解。
เดียวไกที่แปลว่าเข้าใจแล้วทราบแล้ว มันยาวใช่ไหมเวลาคนสั่งบอกว่าเนี่ยพรุ่งนี้เจอกัน9โมงเช้าที่ห้างเซ็นทรัลนะใช่ไหมปกติเราก็จะพิมพ์ว่าเดียวไกใช่ไหมแต่ว่ามันยาวนะคะเดียวไกเหมือนทราบแล้วเข้าใจแล้ว yes sir ทราบแล้วเปลี่ยนใช่ไหมภาษาญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็ย่อมาเหลือคำว่า
ริ
ลินะคะลิ
<laughs> สั้นๆริ
ง่ายเนาะจำง่ายมากเลยลินะคะก็ลองเอาไปใช้ดูได้เนาะ
มาดูคำต่อไป
นั่นก็คือคำว่า
มะ
มะมาหรือเปล่า
<laughs> ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ นะคะมะมาจากคำว่า
マジ
มาจีที่แปลว่าจริงเหรอเฮ้ยจริงดิ
อืมอืม อืม
มาจี
マジ
บอกคนนั้นเนี่ยนะเขาคบกันแล้วแหละ
ま、ま、ま。
<laughs> ใช่เลยอย่างนี้นะคะมะรู้ไหมเนี่ยคนที่เธอแอบชอบเนี่ยเขามีแฟนแล้วนะ
ま
มะ มาจีใช่ไหม
マジ
นะคะก็ไปใช้ได้เนาะอันนี้ใช้ง่ายมากเลยคำต่อไปคือคำว่า
うん。わろた。
วาโรตะ ชื่อเหมือนชื่อคนเลยเนาะ
わろた。
วาโรตะ
わろた。
นะคะแปลว่า
笑った。
มาจากคำว่าวารัตตะ
うん。
นี่เองนะคะที่แปลว่าหัวเราะหรือว่าขำนี่เองเวลาเราเจออะไรขำๆอันนี้เห็นบ่อยมากในอินเทอร์เน็ต
うん、ใช่ค่ะ
เวลาพิมพ์ในคล้ายๆว่าที่ญี่ปุ่นเขามีคล้ายๆพันทิปอะไรอย่างงี้นะเรียกว่าแบบเหมือน Yahoo พวกที่เป็นเคจิบังเป็นเว็บบอร์ดแล้วมาพิมพ์กันแล้วเวลาเห็นอะไรตลกๆเนี้ยเขาก็จะพิมพ์วาโรตะ
うん。わろた。
นะวาโรตะนะคะ
それわろた。
โซเดวาโรตะนะคืออันนี้ตลกอันนี้ขำอะนะคะหรือบางทีก็พิมพ์ W W W ก็ได้นะ
うん、ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้วแต่ก็ได้เหมือนกันวาโรตะก็ได้นะคะเมื่อกี้วาโรตะไปแล้วใช่ไหมคำต่อไปก็คือคำว่า
じわる。
จิวารุ ก็ใช้บ่อยอันนี้ใช้บ่อยตอนแรกฟังเรื่องอะไรที่มันขำแล้วตอนแรกเรายังไม่ขำใช่ไหมแล้วพอหลังจากนั้นไม่นานรู้สึกอยู่ดีก็ขำขึ้นมา
うん。<laughs> じわる。
แวบแรกฟังก็ไม่ขำหรอกแต่ว่าพอสักพักหนึ่งอยู่ดีก็รู้สึกจะว่าไปก็ตลกดีนะขำ <laughs> เพิ่งจะมารู้สึกขำจิวะจิวะคือพยายามคิดคำศัพท์ตรงตัวแต่นึกไม่ออกเหมือนกันนะก็
うん。
แปลอย่างนี้ไปแล้วกันนะคะตัวอย่างเช่นยังไงดี
その話じわる。
นะคะเรื่องนั้นนี่แบบแอบขำเนาะ <laughs> ซึกิคำว่า
<laughs> じわる。秒で。
เบียวเดเบียวเดนะคะที่แปลว่า
すぐに。
ซึกุนินะทันทีเลยเบียวนะคะสังเกตตัวคันจินะเบียวที่แปลว่าวินาที
うん。うん。
วินาทีเดียวอย่างเช่นตัวอย่างเช่น
秒で行く。
แปลว่าซึกุอิกุเหมือนกันนะคะคือเดี๋ยวไปเลยไปทันทีเลยสมมติตอนนี้อยู่ไหนเราอิมาโดโก
うんうんうん。今渋谷。
เอ๊ะชิบุยะนะเนาะมาดาชิบุยะนะเนาะ
秒で行く。
อย่างนี้เป็นต้นนะคะคืออาจจะนัดกันที่กินซ่าถามว่าก็โกจังอยู่ไหนแล้วมาโกจังบอกอยู่ชิบุยะเราแบบฮะอะไรใช่ไหมคะโกรธแล้วใช่ไหมนะแล้วก็วาโกจังก็บอกว่าเบียวไดกุ
秒で行く。
เดี๋ยวไปทันทีเลยไม่อยากไปเลย คำต่อไปคือคำว่า
エモい。
เอโมย เอโมยนะคะมาจากคำว่า emotion นี่เองภาษาอังกฤษนะคะแต่จะมีความหมายประมาณว่าโดนใจ
うん。うん。
กินใจอะไรอย่างนี้ตัวอย่างเช่น
あの曲エモい。
เพลงนั้นนี่มันโดนใจกินใจฟังแล้วแบบอินอะไรอย่างนี้นะคะก็พูดว่าเอโมยก็ได้นะมาถึงคำสุดท้ายกันนะคะคำนี้ไม่รู้ไม่ได้เนาะคือคำว่า
うん。インスタ映え。
อินสตาบาย อินสตาบาย พอจะเดากันได้ไหม Insta มาจากคำว่า
うん。インスタグラム。
Instagram นะคะ Instagram นะคะส่วนคำว่า by แปลว่า
สวยเลยดูดี
สวยดูดีเพราะฉะนั้นเนี่ย Insta by จะมีความหมายประมาณว่าช่วงหลังๆเนี่ยมีคนถ่ายรูปให้ดูดีใน Instagram ใช่ไหมก็คือเขาจะบอกว่า Insta by
ตัวอย่างเช่นไทยにはインスタ映えスポットがたくさんある。
ที่เมืองไทยเนี่ยนะมีสถานที่ที่ถ่ายรูป Instagram ไว้ถ่าย Instagram สวยๆเนี่ยเยอะเลย
อื เยอะมากค่ะ
นะใช้บ่อย อินสตาบายนะหรือบางทีเวลาเราไปร้านอาหารใช่ไหมโอ้ร้านนี้นี่มีอินสตาบายให้ถ่ายเยอะเลยเนาะก็ใช้ได้ก็พูดว่าอินสตาบายนะคะหลักๆก็ประมาณนี้นะคะถ้าเกิดใครคิดว่าคลิปของเราดีอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันนะคะ
インスタ映えมาก อืมอืม このビデオがいいと思ったらチャンネル登録、いいね、シェアよろしくお願いします。
それでは
またね。
こんにちは。
こんにちは。
はじめまして。
はじめまして。
まいです。